ทอช ตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
คุณเหมือนจะเคารพวิถีเก่า แต่ก็ยึดถือวิถีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เราจะทำยังไงให้ยุคนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเราทำได้ ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วย อยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง บนแผ่นดินคุณ
ดินเปลี่ยนชีวิตคำเดียวจริงๆเลย ผมเลยสนใจ ปัจจุบันนี้ผมว่าผมก็คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแล้วครับ ที่หันทางนี้ คำว่าคบเฟอคบเพลิงสองทางเนี่ยกับเกษตรกรเนี่ย ผมเพิ่งเนี่ยครับเห็นชัดเจนแล้วครับ คนที่ว่าจิตใจห่อเหี่ยว ที่จะเลิกทำแล้ว เหมือนคนจมน้ำแล้วอ่ะ แล้วมีกิ่งไม้อะไรมาให้เรายึดอ่ะ นี่เรื่องจริง ที่แรกผมฟังว่าเขาอาจจะโดนแบบสั่งสคริปต์ให้เขียน แต่พอมาเจอกับผมแล้วผมรู้ครับ คือลึกๆจากใจจริงๆ คือเราเห็นผล
เราเป็นคนเชื่ออะไรยาก เราใส่เองซื้อเองใส่เองเรารู้ว่ามันใช่ ถ้ามันใช่แล้วได้ผลขนาดนี้เราพอใจแล้ว ก็ถือว่า มันก็ดีแล้วแหละ
ผมชื่อสำราญสุขมูลศิริครับ
สำราญสุขมูลสิริ หรือพี่โกะเกษตรกรสวนปาล์มวัยเกือบ ห้าสิบ ปีคนนี้ พื้นเพครอบครัวเดิมเป็นชาวจังหวัดนครปฐม ก่อนพ่อและแม่ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายมาตั้งรกรากทำมาหากินที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ก็เริ่มต้นมาก็เนี่ยครับบุกเบิกปลูกส้มกันรุ่นพ่อรุ่นแม่นะ ตอนนั้นผมก็ยังอายุก็ประมาณนักเก้าแปดเก้าขวบ ตอนเบิกใหม่ๆมันเป็นป่าใหญ่นะฮะก็ดินดีมากครับดินแบบโคนต้นไม้ปลูกได้เลย <laughs> ไม่ต้องไปเที่ยว ทำอะไรมาก ถ้าตามบ้านๆก็แหวก แหวกหน้าดินปลูก ห้าปีแรกนี่ดีมากหลังห้าปีหลังนี่ใช้ปุ๋ยเคมีมั่งใช้สารเคมีมั่ง มีปัญหารากเน่า ใบแก้ว แล้วก็ยืนตายต้นไปเฉยๆอะ
ผลจากการใช้สารเคมีมาโดยตลอด เริ่มส่งสัญญาณเตือนเมื่อพบว่าเริ่มยืนต้นตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อขุดรากแก้วมาวิเคราะห์ จึงพบว่ารากเน่า ดินเสีย เนื่องจากดินมีสภาพเป็นกรดมากเกินไป
หนักเลยครับช่วงช่วงหลังนี่สี่ปีสี่ปีปีที่สี่เนี่ยใส่เคมีเยอะมากเลย เลยทำให้แย่ แต่นี่ทำไงฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มันจนปัญญาก็เลย เลิก เลิกทำสวนไป ไปค้าขาย ชวนแฟนเข้าค้าขายแล้วก็ที่เนี่ยให้เขาเช่า เขาก็มาปลูกถั่ว ปลูกถั่วปลูกผักกิน แล้วเขาก็ตรงกลางนี่ปลูกฝรั่ง ข้างๆนี่ปลูกถั่ว ให้เขาเช่าไปหนึ่งปี ตอนหลังก็มาคิดดูว่าถ้าให้เขาเช่าถ้าเขาเลิกเช่าที่เราก็มีแต่หญ้าก็เลยหันมาคุยกับแฟนว่าปลูกปาล์มทิ้งไว้ก่อน อย่างน้อยเขาเลิกเช่าเราก็ยังมีต้นปาล์ม พอทุกมาบ้านก็คนก็เห็นหาเราบ้า <laughs> นี่เรื่องจริงเลยบ้าว่าคิดยังไงปลูกปาล์มที่นิดเดียว
ด้วยความที่เป็นคนไม่หยุดนิ่ง แสวงหาโอกาสอยู่เสมอ ประกอบกับชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำในเมืองใหญ่ ทำให้สำราญเลือกกลับเข้าในเส้นทางสายอาชีพเกษตรกรอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มศึกษาการทำสวนปาล์มน้ำมันอย่างจริงจัง ตามคำแนะนำของเพื่อน และนักวิชาการเกษตร เขาตัดสินใจซื้อต้นปาล์มจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ราคาต้นละ แปดสิบ บาท มาปลูกในสวนบนพื้นที่ เจ็ด ไร่ ท่ามกลางความสงสัยของเพื่อนบ้านว่าเขาจะปลูกได้จริงหรือ เพราะดินส่วนใหญ่เป็นดินเหนียว พร้อมคำตราหน้าว่าทำไปก็จะมีแต่ขาดทุน
ก็เริ่มต้นก็นะฮะตามทฤษฎีครับปาล์มขาดปุ๋ยไม่ได้ก็ตามเชื่อก็ต้องใส่ปุ๋ยถ้าไม่ใส่ปุ๋ยไม่มีลูก
บอกบอกงี้เลยบอกพ่อเอาเอาตังค์นี้ไปส่งให้ลูกเรียนดีกว่า ถ้าเรามาใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะแต่ลูกเราเรียนอ่ะยังยังได้อ่ะ <laughs> คิดอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลย
ทำยังไงอะ ความคิดผมอะผมบอกคงผมก็ชอบทำสวนนะปลูกเขาแล้ว ก็วันนั้นน่ะคือ ขับรถยนต์แล้วก็เปิดวิทยุฟัง นะวิทยุแล้วได้ยินเนี่ยตัวเนี้ย แต่ละทอสเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตได้ มันก็น่าสนใจนะคือพูดง่ายว่ามันประหยัดเงิน
ก็ก็คิดหลายๆรอบอยู่เหมือนกัน ต้องมีเหตุมีผลต้องเห็นจริงถึงจะเชื่อ ก็อยู่แบบนี้นิสัยก็อย่างนี้ <laughs>
หนึ่งเดือน ผมก็มาดูร่องนู้นนะผมไปเขี่ยไส้เดือนขี้ไส้เดือนที่แฉะๆมันมีขี้ไส้เดือนใหม่ ใส่เสร็จไปเดือนที่ห้าผมเดินมาดู มันมีความผิดปกติคือปาล์มผมเนี่ยจากที่ว่า มันไม่แทงดอกนะมันเริ่มออกมาออกมาก็ดีใจก็ไปบอกแฟนบอก แม่เอ้ยรู้สึกจะได้ผลแล้วว่าออกฤทธิ์แล้วว่ารู้สึก มีทลายออกมามีดอกมานะ
เขาก็สู้นะเขาก็เขาไม่ทิ้ง เราก็ต่อใจมาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่ทิ้ง จากเมื่อก่อนนี้กับตอนนี้ก็ดีขึ้นรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นหน่อยนึง <laughs>
บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ
อืม
ว่าผมเป็นตำรวจตรวจเนื้อเลย นี่เป็นเนื้อที่ดีมาก
อืม
มันมันมันมีความพิเศษยังไง
เราเลี้ยงด้วยหญ้า กลิ่นที่ว่าสาบเนื้อสาบวัวไม่มี
อืม
สองวัวที่กินแต่หญ้าเนี่ย มันจะนุ่มอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีอาหารอื่นเลยเพราะวัวมันกินหญ้า
ทุกคนก็เข้าใจว่าวัวก็กินแต่หญ้า ตกลงวัวไม่ได้กินหญ้าเหรอ
ตอนที่ยังไม่เข้าถึงช่วงของการขุนเนี่ยเขาก็ให้กินหญ้า
อืม
แต่พอช่วงการขุนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหรือว่าปีหนึ่งเนี่ย เขาก็จะให้มันยืนนิ่งๆอยู่ในช่องแคบๆแล้วก็กินแต่อาหาร
อืม อืม
สำเร็จรูป
นี่เป็นผลลัพธ์ที่มันเห็นกันง่ายๆเลยก็คือว่าวัว
อืม อืม
ที่เลี้ยงจากเกษตรกรที่เลี้ยงวัวอย่างมีศิลปะ
อืม
ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีก็จะได้เนื้อที่ยอดเยี่ยม
ทอชตราคบเพลิง คือเกษตรดินดี เกษตรดินดี คือทอชตราคบเพลิง ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร ทอสตาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห
เถ้าแก่ ทอดสิบตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกัน มุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ทอสตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื่นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
เท่าแก ทอดสิบตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิง คือเกษตรดินดี เกษตรดินดี คือทอชตราคบเพลิง ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
บอกบอกงี้เลยบอกพ่อเอาเอาตังค์นี้ไปส่งให้ลูกเรียนดีกว่า
ทำยังไงอะ ไปเปิดใน Facebook นะพอดีลูกที่บ้านมีคอมก็ให้ลูกเปิด แล้วผมก็ดู หนึ่งเดือน ผมก็มาดูร่องนู้นนะผมไปเขี่ยไส้เดือนขี้ไส้เดือนที่แฉะๆมันมีขี้ไส้เดือนใหม่ <laughs> หญ้ามันขึ้นผิดปกติ และหญ้านี่หญ้าสวยด้วยหญ้าคุมหน้าดินเนี่ย มันไม่ใช่หญ้าเถา
จากเมื่อก่อนนี้กับตอนนี้ก็ดีขึ้นก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นหน่อยนึง <laughs> พอได้ฟังในวิทยุที่แกก็เคยบอกเคยบอกว่าก่อนว่า ฟังดูนะฟังดูนะแต่เราก็ไม่ค่อยได้ฟังหรอกนะพอตอนหลังวันนั้นเออก็ได้อารมณ์ดีแกก็เปิดได้ฟัง ฟังบ่อยๆเข้าก็ลองดูนะ ลองลองลองไปดูใน YouTube สิเพราะว่า แฟนก็ไปดูใน YouTube มา วันนั้นก็เออลองดูสักทีนะแกก็พูดหลายครั้งแล้วนะเออลองดูก็ดูแล้วเออดูดูจนหมดเลย คือมาเปรียบเทียบดูว่าเอออ่าผลไม้ผักแล้วก็ ปาล์มนี่นะอันนี้มันจะได้ผลขนาดไหนที่เขาสำเร็จมาแล้วนะ ก็ดูมาก็เออเอาลองก็ลองก็ก็ตัดสินใจก็ให้แกก็ซื้อมา มาลองใส่ดู
อุไรเล่าว่าจากเดิมเป็นคนไม่เชื่อคำโฆษณาจนได้มาเปิดดู YouTube และศึกษารูปแบบเกษตรดินดีในอินเทอร์เน็ตทั้งการปลูกสวนผักสวนผลไม้และสวนปาล์มน้ำมันจนเธอเชื่อมั่นและตัดสินใจนำเงินที่มีมาลงทุนอีกครั้ง
เมื่อก่อนนี้เคยมาช่วย <laughs> สมัยก่อนนี่มาช่วยมาช่วยเอาน้ำให้กินมั่งมายกไอ้อะไรมั่งเนี่ยมาเป็นกำลังใจ หลังๆนี่ปล่อยคนเดียวเขาลุยคนเดียว เขาก็สู้นะเขาก็เขาไม่ทิ้ง เราก็ต่อใจมาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่ทิ้ง ตอนนี้เริ่มเริ่มเดินดูถอนหญ้าบ้างแล้วเมื่อก่อนไม่มองเลย <laughs> เราเป็นคนเชื่ออะไรยากเราใส่เองซื้อเองใส่เองเรารู้ว่ามันใช่ถ้ามันใช่แล้วได้ผลขนาดนี้เราพอใจแล้วก็ถือว่า มันก็ดีแล้วแหละ
เพียงแค่ระยะเวลา สิบ เดือนของการงดใช้สารเคมีทำให้สำราญและภรรยาเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนจากที่ไม่เคยมีต้นหญ้าขึ้นในสวนปาล์มทุกวันนี้เริ่มมีหญ้าปกคลุมหน้าดินสร้างความชุ่มชื้นเขียวชอุ่มเต็มพื้นที่สวนปาล์มทั้งเจ็ดไร่นับเป็นการส่งสัญญาณว่าที่นี่มีความสมดุลของระบบนิเวศจึงมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมากมาย
สิบเดือนจากที่ว่าเคมีไม่ใช้ หญ้ามันขึ้นผิดปกติ และหญ้านี่หญ้าสวยด้วยหญ้าคุมหน้าดินเนี่ย มันไม่ใช่หญ้าเถา แล้วอีกอย่างเห็นคือต้นปาล์มผม ทางตก คือผมไปดูของเพื่อนที่เขาสมบูรณ์ดกๆนะทางเขาแบะหมดเลยอะ แต่พอใช้แล้วโอเคแล้วครับขี้ไส้เดือนมานี่ผมมั่นใจตามที่อาจารย์พูด เขาบอกถ้า ขี้ไส้เดือนมาเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าดินดี
ทั้งนี้หัวใจหลักของการทำสวนปาล์มควรเน้นการบำรุงดินให้น้ำอย่างต่อเนื่อง เพิ่มธาตุอาหารในดิน โดยเฉพาะไส้เดือนที่จะคอยให้ปุ๋ยจากธรรมชาติ เพิ่มความสมบูรณ์อย่างครบถ้วนกับต้นพืช โดยที่เกษตรกรไม่ต้องลงทุนลงแรง นี่คือรูปแบบเกษตรดินดีที่ครองใจเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง
ดูทางมันจะตก เห็นไหมถ้าเป็นวันนี้แน่นอนเลย ปัจจุบันนี้ผมว่าผมก็คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแล้วครับที่หันทางนี้ ที่สำคัญคือต้นทุนมันถูก นี่แหละและมันดีขึ้น สำหรับคนที่ว่าจิตใจห่อเหี่ยว ที่จะเลิกทำแล้ว ได้จุดประกายขึ้นมาเนี่ยคือความรู้สึกจากใจ จริงๆครับไม่ใช่แต่งเติมหรือว่าเยินยออะไรกัน คือมันจริงๆจากใจลึกๆอ่ะผมเพิ่งเนี่ยครับเห็นชัดเจนแล้วครับ
การทำสวนปาล์มให้ประสบความสำเร็จต้องคัดเลือกพันธุ์ดี การจัดการแปลงที่ดี และดูแลรักษาดิน คือแนวคิดของสำราญสุขมูลสิริ เกษตรกรชาวสวนปาล์มจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ยึดมั่นกับแนวคิดนี้เป็นหลักการทำเกษตร ทำให้สำราญในทุกวันนี้กลายเป็นหนึ่งในเกษตรกรตัวอย่างที่เปลี่ยนแนวคิดจากการใช้สารเคมีมาเป็นเกษตรกรในรูปแบบเกษตรดินดี
อยู่ดีๆแล้วก็มีใครบางคนเอาไอ้พวกสารเคมีนี้เข้ามาแนะนำให้เราใช้ไอ้เราก็ใช้มันก็ยืดมันก็งอกเร็วมันก็เขียวมันก็เร็วดี
อืม อืม อืม
แต่มันก็ไม่ทนทานเพราะมันผิดธรรมชาติมันอ่อนแอพอมันแมลงมาอ่าเราก็ซื้อยาฆ่าแมลงมาฆ่าแมลงอีกจนสุดท้ายดินเจ๊งปลูกอะไรไม่ขึ้น
อืม อืมอืม อืม
ก็เป็นวงจรทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งประเทศเกษตรกรทุกคนก็ทำแบบนี้กันหมด
อืม
ว่ากันว่าค่าปุ๋ยค่าเคมีค่ายาค่าแมลงเนี่ย
อืม อืม
มันแพงกว่าค่าข้าวที่คุณปลูกแล้วขายได้ซะอีกคุณประเสริฐค้นพบวิธีการ ทำมาให้ทุกอย่างนั้นมันดีขึ้นได้ยังไงฮะ
สมัยนั้นเนี่ยมันมีต้นส้มอยู่ในกระถางฝนตกมาทีไรน้ำก็ขังเต็มกระถางทุกครั้ง
ฮะ
แล้วมันก็อยู่เวลาสองวันสามวันน้ำกว่าจะแห้ง
ฮะ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีคนนำสิ่งนี้มาให้
ครับ
แล้วผมก็เอาไปใส่ใส่ไปแล้วเนี่ยพอฝนตกมาน้ำมันหายเว้ย
อืม
ตะไคร่น้ำสีเขียวมันขึ้นเว้ย
อืม
แล้วมันอยู่ในกระถางไส้เดือนมันมาอย่างไงวะ
อืม
นี่แหละฮะคือจุดเริ่มต้น จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาพัฒนาขึ้นมา
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกัน
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงทางททบห้า
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม
บ้านใกล้ๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร
เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกออสไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต